วันนี้ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมวยไทยนะครับ เป็นวันที่พระเจ้าเสือนะสมเด็จพระเจ้าเสือหรือพระสันเพชรที่ 8 นะครับ ท่านเฉลิมราชนะครับ ท่าน ครองราชนะครับ เป็นกษัตริย์อยุธยาองค์ที่ 29 นะครับ ซึ่งท่านเป็นพระมหากษัตริย์องค์เดียวนะตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมานะที่มีความสามารถนะเก่งในเรื่องมวยไทยนะครับ เราจึงยกให้วันที่มีความสัมพันธ์กับพระองค์ท่านเป็นวันมวยไทยนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ เป็นเมืองท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะถือว่าเป็นเจ้าเมืองหรือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคนเดียวในประเทศไทยที่เก่งเรื่องเชิงมวยนะครับ ท่านเป็นทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงกอบกู้ประเทศไทยมานะครับ เพราะนั้น ในวโรกาสที่วันมวยไทยเวียนมาถึงของอุตรดิตถ์นะครับ ก็เลยมีการจัดงานมหกรรมมวยไทยพญาพิชัยดาบหัก และก็การจัด งานมวยท่าเสาด้วย ซึ่งท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะครับ ได้เรียนมวยมานะตั้งแต่พิชัยมาบ้านแก่ง แล้วก็มาที่ในเมืองวัดวังตอหม้อนะครับ แล้วก็มาเรียนต่อที่กับครูเมฆ ที่วัดใหญ่ท่าเสานี้นะครับ ก็เชิงมวยนอกจากมวยท่าเสานะครับ ท่านก็ พัฒนาต่อยอดนะครับ มีทั้งมวยเงี้ยวมวยต่างๆ พัฒนาเป็นมวยไทยพญาพิชัยดาบหักนะครับ เอกลักษณ์ของมวยไทยพญาพิชัยดาบหักความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ แล้วก็ไม่เข้าปะทะบุกนะครับ เป็นการเหมือนเป็นมวย อะไรก็เลยมวยรองมวยลับมวยเชิงลับนะปัดป้องแล้วก็สวนอย่างหนักนะครับทำให้คู่ต่อสู้น็อกในหมัดเดียวอะไรประมาณนี้ครับผม
กิจกรรมวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มีกิจกรรมอะไรบ้าง
กิจกรรมเรามีหลากหลายนะครับ ทั้งการสักการะพระเจ้าเสือนะครับ การ มีพิธีสงฆ์ทำบุญที่ถวายให้กับครูมวยต่างๆ แล้วก็การบวงสรวงพญาพิชัยดาบหักนะครับ นอกจากนั้นก็มีการจัดชกมวยทุกคืนนะครับ แล้วก็ใครอยากเรียนมวยไทยนะครับ สายท่าเสาหรือสายมวยไทยพญาพิชัยดาบหัก เรามีบูธจากสำนักต่างๆ มาให้ท่านเรียนทุกวันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ ทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะครับ กิจกรรมเรียนรู้สร้างการมีส่วนร่วมของเด็กๆนะครับมาเรียนรู้มาทดลองกำลังนะครับ แล้วก็รวมถึงมาซื้อมาหาสินค้าและผลิตภัณฑ์ของใช้ของลึกหรือมาทานอาหารกลางวันร่วมกันได้นะครับ ที่นี่นะครับวัดใหญ่ท่าเสาครับ 6-8 กันยากุมภาพันธ์ครับ 2567 ครับ
ซ้ายทองพลอย ไม่สนปักซ้ายทองพลอยขวาเพชรดำไม่ยกซ้ายบน ปักซ้ายหลุด ไม่ถึง เข้าหาต่อครับซ้ายทองพลอยขวาเพชรดำขวาเพชรดำ ไอ้ยา เอ ปักเอา ไปไปได้ไปไปได้ไป มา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 
วันนี้
ประสิทธิ์ พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน